อย่าว่าไม่เตือน หลงทำตั้งนาน อย่าไหว้ศาลร้างข้างทาง ทางสามแพร่ง ยิ่งทำบ่อย ดวงตก ยิ่งตกต่ำ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบุญนำพาชะตารุ่งเรือง ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆ แห่งแสงสว่าง ที่เราตั้งใจสร้างขึ้น เพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับทุกดวงใจ เพราะเราเชื่อว่าเมื่อเราสร้างบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ชะตาชีวิตก็จะค่อยๆ ผลิบานและรุ่งเรืองขึ้น ขอให้ทุกการรับฟังในช่องนี้เป็นเสมือนการจุดแสงบุญเล็กๆ ในหัวใจของเรา ที่จะค่อยๆ ส่องนำทางให้ชีวิตของทุกคนรุ่งเรือง มั่นคง และเฮงปังอย่างมีธรรมะ ขอให้บุญนำทางให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสำเร็จและชะตาชีวิตที่งดงามเสมอค่ะสำหรับวันนี้นั้น รู้แล้วอย่าทำนะ เมื่อขับรถแล้วเจอศาลร้าง บริเวณทางสามแพร่ง อย่าทำสิ่งนี้เด็ดขาด เพราะยิ่งทำบ่อย ดวงชะตาก็ยิ่งตกต่ำ สิ่งที่ห้ามทำนั้นคืออะไร ลองมาติดตามรับชมกันดูนะคะ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าเมื่อเราขับรถเจอศาลร้าง ตรงทางสามแพร่ง เราควรจะไหว้ดีหรือไม่ เราลองมาฟังคำตอบจากหมอปลายกันนะคะ เชื่อว่าในเวลาตอนกลางคืนหรือว่ากลางวัน ท่านต้องเคยขับรถแล้วเจอศาลเก่าๆข้างทาง ไม่ว่าจะเป็นศาลเพียงตา หรือศาลพระภูมิ และเชื่อว่าบางท่านต้องเผลอยกมือไหว้ ยิ่งศาลที่ตั้งอยู่แถวแถวโค้งอันตราย หรือทางสามแพร่ง หากเจอเมื่อไหร่ ยกมือไหว้กันหลายคนเลย หมอปลาย ท่านบอกไว้ว่า ขอย้ำเน้นๆ ขีดเส้นใต้ใส่ตัวหนาๆเลยว่า ห้ามไหว้เด็ดขาดนะ คืออย่าอนุญาตให้เขาตามมา เพียงเพราะเรายกมือไหว้ โดยหมอปลายได้อธิบายไว้ว่า ข้อแรกก่อนเลย เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในศาลหรือริมทางตรงนั้นที่เรายกมือไหว้ เราไม่รู้เลยว่าเราไหว้อะไร เราอาจจะไหว้ผี หรือสัมภเวสีอยู่ หรืออะไรไม่รู้ที่แย่กว่านั้นก็ได้ ถามว่าไหว้แล้วเป็นยังไง ก็การไหว้นั้นก็เปรียบเสมือนการเปิดทาง การเชื้อเชิญ หรืออนุญาตให้เขาไปกับเรา เขาอยู่ตรงนั้นมากี่ปีไม่รู้ อยู่ดีๆ มีคนมาไหว้ มาเปิดทางให้ไปด้วย ผีที่ไหนก็ไปรอส่วนบุญมานานแล้ว คุณไปไหน ผีก็ไปด้วยเลย เพราะคุณอนุญาตเขาแล้ว ถามว่าถ้าเราเจอศาลร้างหรือทางสามแพร่งควรทำอย่างไรดีนะ หมอปลายได้บอกไว้ว่า ให้เราบีบแตรดังๆ 2-3 ครั้ง จะสั้นจะยาวก็แล้วแต่ เสร็จแล้วก็ผ่านไป ถามว่าให้บีบเพราะอะไร ก็เพราะว่ามันคือการบีบเรียกสติตัวเราเอง และบีบขอผ่านทาง หลอกผีให้ตกใจแล้วรีบผ่านไปอย่างเร็ว แต่สำหรับใครที่เคยยกมือไหว้มาแล้ว ก็ขอให้ท่านรีบแก้ไขตามวิธีดังต่อไปนี้สำหรับใครที่เผลอยกมือไหว้ไปแล้ว พรุ่งนี้ให้ไปที่วัดถวายสังฆทาน แล้วทำการกรวดน้ำบอกวิญญาณเหล่านั้นว่า ขอตัดเวรตัดกรรมที่เคยมีร่วมกันมากับทุกดวงวิญญาณที่เผลอยกมือไหว้ และขอให้เป็นอิสระต่อกัน เพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธีนะคะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของศาลกับความเชื่อ ความศรัทธาอันเป็นที่พึ่งพาของคนไทยมาช้านานแล้ว ซึ่งไทยเรานั้นน่าจะเป็นประเทศที่มีศาลหลายประเภทมากที่สุดในโลก คำว่าศาลในสมัยโบราณนั้น เกี่ยวข้องกับคติความเชื่อเรื่องผีสางเทวดา ซึ่งศาลแรกคงหนีไม่พ้นศาลพระภูมิ ซึ่งคนไทยรู้จักกันดี ศาลพระภูมินั้นมีอยู่ทั่วไป ไม่ว่าจะบ้านเรือน ข้างทาง รวมไปถึงในที่ที่ไม่น่าจะมีคนไปตั้งศาล อย่างทุ่งนาหรือใต้ต้นไม้ ตามคำอธิบายในพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ในหน้า 196 ศาลหมายถึงสิ่งสถิตของเทวดา เทพารักษ์ และเจ้าผีเป็นต้น ศาลพระภูมิจึงเป็นที่สถิตของเทพารักษ์ประจำพื้นที่และสถานที่นั้นๆ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ในยุคที่มนุษย์ยังไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติด้วยหลักวิทยาศาสตร์ ปรากฏการณ์ด้านธรรมชาติทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฝนตก ฟ้าร้อง แผ่นดินไหว โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ และอื่นๆ อีกมากมาย เกิดจากผีหรือวิญญาณที่สถิตอยู่ในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้า ดิน น้ำ ป่า เขา หรืออื่นๆ อีกมากมาย ล้วนมีผีสางเทวดา สิ่งเหนือธรรมชาติเป็นผู้กำหนดทำให้เกิด นี่คือความเชื่อวิญญาณนิยมที่มีมายาวนานแล้ว เมื่อเราตั้งบ้านเรือนเป็นหลักเป็นแหล่ง และทำมาหากินด้วยเกษตรกรรม พึ่งพาอาศัยธรรมชาติเป็นหลัก ความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆ ก็ซับซ้อนขึ้น ศาลพระภูมิไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็พึ่งศาลไปเสียหมดทุกอย่าง ก่อนอื่นต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่มีเจตนาจะหมิ่นศาลนะคะ คนโบราณเชื่อว่าในบริเวณบ้านของตน มีวิญญาณของเทพซึ่งเรียกกันทั่วไปว่า พระภูมิอาศัยอยู่ หากได้จัดหาที่อยู่ที่เหมาะสมให้ และให้ความเคารพนับถือบวงสรวงบูชาเป็นประจำแล้ว จะทำให้เจ้าของบ้านและคนในครอบครัวมีความสุขปลอดภัยและมีโชคลาภ มีความเจริญรุ่งเรือง เจ้าของบ้านต้องจัดหาที่อยู่อาศัยของพระภูมิ ที่จะเรียกกันทั่วไปว่าศาลพระภูมิ มีลักษณะเป็นเรือนหรือปราสาทเล็กๆ วางอยู่บนเสาต้นเดียวสำหรับให้วิญญาณพระภูมิเจ้าที่ หรือเทวดาที่อยู่อาศัย บางทีเรียกศาลเจ้าที่ แล้วยังมีศาลเพียงตา ศาลอากาศ เทวดา หรือเรียกสั้นเพียงแค่ศาล การบวงสรวงศาลพระภูมิเป็นการถวายพวงมาลัย ดอกไม้ และอาหารให้กับวิญญาณที่สถิตอยู่ในศาล ซึ่งมักจะทำก่อนพิธีกรรมของบ้านนั้น หรือเนื่องในวันสำคัญ ศาลพระภูมิที่ถอนแล้วมักจะนำไปที่วัด หรือทิ้งไว้ตามทางแยก เดี๋ยวนี้ศาลพระภูมิไหนที่เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์ ก็จะเห็นการเอาของมาวางถวายให้มากมาย อย่างศาลตายายแถวแถวอิมแพคเมืองทองธานี มีคนเอาม้าลายมาถวายทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนับพันตัว เต็มลานกว้างหน้าศาล เล่ากันว่า ชาวบ้านมาขอหวยเลขเด็ด และเชื่อว่าความแข็งแรงของม้าจะนำพาให้ก้าวไปข้างหน้า ม้าลายกลายเป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัยในการใช้ถนน เป็นความเชื่อในยุคนี้จึงถวายม้าลายแทนม้าหรือวัวควาย แต่เดิมศาลเจ้าเป็นอีกหนึ่งศาลที่เป็นที่พึ่งทางใจของประชาชน เวลาอยากมีลูกก็ไปศาลเจ้า เวลาอยากทำอะไรให้สำเร็จก็ไปที่ศาลเจ้า บางศาลถ้ามีรูปปั้นหรือพระพุทธรูป หรือพระโพธิสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์บอกหวยได้ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็รับรองคนเยอะแน่นอน แถมศาลเจ้าแห่งนั้นก็สามารถทำการตลาดสูบเงินออกจากกระเป๋าพ่อแม่พี่น้องได้มากเลยทีเดียว ที่จริงแล้วไม่ว่าเจ้าพ่ออะไร เจ้าแม่ที่ไหน ก็ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยตัวท่านได้ไปมากกว่าตัวของท่านเอง ยังไงก็ตามศาลเจ้าศาลพระภูมิเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจในยุคที่ผู้คนไม่มีความหวัง ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตและทำมาหากิน แต่ก็ไม่ควรตกเป็นเหยื่อของการหาผลประโยชน์ เช่นการแอบอ้างโน่นอ้างนี่ เพื่อหาเงินอย่างที่เขาเรียกกันว่าศรัทธา marketing เรื่องความเชื่อเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล อย่างไรสาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ควรมีสตินะคะ ไม่งั้นประเทศชาติและสังคมคงวุ่นวายมากขึ้น จำไว้นะคะ สติมาปัญญาเกิด ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเรื่องของศาลตามคติความเชื่อของคนในสังคมไทยที่มีมาแต่โบราณ ถึงวันนี้ก็พัฒนาแปลงโฉมไปมากมาย ดังที่ท่านเห็น และก็ต้องขอบอกว่า หากท่านจะเชื่อหรือนับถืออะไร ก็ขอให้มีสติมากๆนะคะ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ ขอขอบพระคุณที่ท่านติดตามรับชมรับฟังบุญนำพาชะตารุ่งเรืองในครั้งนี้ ขอจงท่านมีความสุข สงบสุข ร่ำรวยเงินทอง รวยความสุข ตลอดปีและตลอดไป สาธุ